นิสัยของคนเกิดวันที่ 14 คนเกิดวันที่ 14 คุณเป็นคนน่ารักและน่าคบ สำหรับคนเกิดวันที่ 14 คุณเป็นคนดูอ่อนหวานและเป็นคนขี้เกรงใจอีกด้วย ซึ่งนั่นเป็นลักษณะที่คุณเห็นได้จากภายนอก และก็ยังเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์อยู่ภายในอีกด้วย ดังนั้นคนเกิดวันนี้จึงเป็นคนที่น่ารักและก็น่าคบทีเดียว แต่คุณก็ต้องรู้ไว้อย่างด้วยว่า โดยความที่เป็นคนซื่อสัตย์กับขี้เกรงใจและยังช่างเอาอกเอาใจ จะเกิดอยู่เฉพาะเวลาเมื่อคุณปล่อยให้คนเกิดวันนี้มีความสุขตามแบบที่เขาต้องการเท่านั้น โดยถ้ามีใครมาสั่งให้ทำอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้ คนเกิดในวันที่ 14 จะเกิดอารมณ์หงุดหงิดพลุ่งพล่านขึ้นมาทันทีทันใด คนที่อ่อนหวาน น่ารัก ช่างเอาใจของคุณเอง ก็จะกลายเป็นแม่เสือที่ดุร้าย ดื้อรั้น และเอาแต่ใจขึ้นมาในทันที คนเกิดในวันที่ 14 เป็นคนมีอำนาจในตัวเอง มีพลังใจสูง และสามารถจูงใจผลักดันตนเองให้ทำทุกอย่างจนประสบความสำเร็จได้ตามที่เขาหวังไว้ และคนเกิดในวันนี้ยังมีอำนาจลึกลับที่จะจูงใจให้ผู้อื่นทำตามที่ตัวเองต้องการ และมักจะได้รับอำนาจที่คนอื่นรับรู้ได้ คนเกิดในวันนี้หากมีอำนาจอยู่ในมือแล้ว มักเอาแต่ใจตัวเอง หรือก็จะเป็นแบบเผด็จการ แต่จุดอ่อนซึ่งเกิดจากความมีอำนาจและชอบใช้อำนาจ ก็อาจจะถูกลดลงไป โดยนิสัยที่เป็นคนเกิดวันนี้เป็นคนมองโลกในแง่ดี ใจกว้าง และมีเหตุผลยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ทั้งในด้านดีและด้านร้าย เป็นคนเข้าใจความเป็นไปรอบตัวได้ง่าย ยอมรับความเป็นจริงในเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดี ซึ่งคุณลักษณะตรงนี้ไปทำให้การใช้อำนาจของคนเกิดในวันที่ 14 เป็นไปอย่างมีเหตุมีผล และนุ่มนวลขึ้น คุณสามารถทำให้คนเกิดวันนี้หลงรักคุณได้ง่ายๆ โดยการสนับสนุนความสุขของเขาตามแบบที่เขาต้องการ ถ้าคุณสามารถยอมรับได้ เปิดโอกาสให้เขาแสดงออก หรือได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการ เช่นว่า ถ้าเขาชอบเล่นเทนนิสมากๆ ก็หาทางส่งเขาเข้าแข่งขันชิงถ้วยรางวัลอะไรไปเลย หรือว่าถ้าเธอชอบเล่นดนตรีแล้ว ก็อาจจะหาโน้ตเพลง หาเครื่องดนตรีมาให้เล่น แล้วก็อาจจะจัดคอนเสิร์ตเปิดตัวให้รู้ไปเลย ซึ่งเป็นการสนับสนุนความสุขของคนเกิดในวันที่ 14 ได้เป็นอย่างดี